In the back room, waiting for the sun to rise. We move a little closer in the back room, getting deeper 'cause we know
การเปลี่ยนแปลงระดับโลก สวัสดีคุณคุณที่รัก ณ ขณะนี้ Starseed จำนวนมากกำลังประสบปัญหา เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในอาการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งที่เกิดขึ้นในโลกของเรา ปัจจัยต่างๆ เช่น พายุสุริยะที่กำลังดำเนินอยู่ และกิจกรรมรังสีแกมมาระดับสูง ทำให้อาการเหล่านี้รุนแรงขึ้น โดยแสดงออกมาเป็นความรู้สึกทางร่างกาย อารมณ์ เช่น การชำระล้าง การปลดปล่อย การอัปเกรดทั้งหมดในคราวเดียว สิ่งนี้อาจทำให้เหล่า Starseed หลายคนรู้สึกสับสน เหนื่อยล้า และไม่ปกติ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงระดับโลกที่กำลังเกิดขึ้น เหล่า Starseed ยังอยู่ในระหว่างรำลึกถึงบันทึกแห่งฟ้า ทำให้มีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์มากขึ้น และผลกระทบที่มีต่อการเดินทางสู่สวรรค์ส่วนตัวของตน ความตระหนักรู้ที่เพิ่มขึ้นนี้ มันนำไปสู่การตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนาตนเอง การเปลี่ยนแปลง การบริโภคอาหาร การปรับโครงสร้างรูปแบบใหม่ และการสร้างสภาพแวดล้อมที่สอดคล้องกับความถี่ที่เปลี่ยนแปลงไปในกระบวนการอาจเป็นส่วนผสมของความตื่นเต้น ความสับสน สงสัย คาดหวัง ขณะเดียวกันก็พัฒนาความเชื่อมโยงกับตัวตนที่สูงขึ้น อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณและการรับรู้ที่เพิ่มมากขึ้น ถึงพลังของทีมแสงสว่างในตนเอง ความท้าทายความสำคัญอยู่ที่การแยกแยะว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่จำเป็น และการจัดการกับความสงสัย และความสับสนที่อาจเกิดขึ้น การยอมรับจังหวะเวลาของการเดินทาง และการยอมรับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ส่วนบุคคล เป็นขั้นตอนสำคัญในกระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้ ความคืบหน้าการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงหลายมิติอย่างรวดเร็ว เกิดขึ้นพร้อมกัน เนื่องจากไทม์ไลน์ที่เร็วขึ้น อาจทำให้เกิดความเครียด และความต้องการเพิ่มความสามารถในการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน Starseed มีแนวโน้มที่จะเผชิญกับสิ่งกระตุ้น บททดสอบ ความขัดแย้งที่กระตุ้นให้เกิดความคิดใคร่ครวญ และขจัดความเชื่อและความสัมพันธ์ที่ล้าสมัยออกไป เพื่อปูทางไปสู่การเริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกไวและอาการงุนงงที่เพิ่มขึ้น อาจมาพร้อมกับพลังงานอันเข้มข้นของดวงอาทิตย์ ในขณะที่ Ascension โดยรวมผลออกมา การจำไว้ว่า การสนับสนุนและความปลอดภัยอยู่รอบตัวคุณตลอดกระบวนการอัปเกรด ที่ท้าทาย แต่คุ้มค่านี้ เป็นผลประโยชน์อย่างยิ่ง ขณะที่เราเข้าใกล้จุดสุดยอดของระยะการขึ้นสู่สวรรค์นี้ ความเชื่อมโยงกับจุดประสงค์ที่สูงกว่า บุคคลที่ขึ้นจากน้อยไปมาก คือผู้แสวงหาความจริง และผู้บุกเบิกโลกใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกของเราที่ทำให้หลายคนรู้สึกสับสน เนื่องจากพายุสุริยะที่กำลังดำเนินอยู่ และกิจกรรมรังสีแกมมาในระดับสูง ความถี่ของอาการขึ้นสู่สวรรค์ จึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมถึงความรู้สึกต่างๆของร่างกาย เช่น การชำระล้าง การปล่อย และการอัปเกรด ทั้งหมดนี้ในเวลาเดียวกัน หลายๆคนยังรู้สึกสับสน เหนื่อยล้า และไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง ในขณะที่โลกของเราผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เหล่า Starseed ยังได้สัมผัสกับความทรงจำของบันทึกแห่งฟ้า และมีความละเอียดอ่อนมากขึ้น และตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ส่งผลกระทบอย่างไร ต่อการเดินทางขึ้นสู่สวรรค์ของพวกเขา สิ่งนี้นำไปสู่การตระหนักรู้ที่สูงขึ้น ถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงตนเอง อาหาร รูปแบบ สภาพแวดล้อม และการรับรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ถึงความจำเป็นในการถอยห่างจากสิ่งที่ไม่ทำให้เกิดความสุขอีกต่อไป ประสบการณ์ขึ้นสู่สวรรค์อาจเป็นเรื่องท้าทายในบางครั้ง โดยรู้สึกตื่นเต้น และความสงสัยมักเกิดขึ้นในเวลาที่ต่างกัน การเชื่อมต่ออีกด้านหนึ่งก็เริ่มรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น ด้วยความสามารถที่เพิ่มขึ้น ในการสัมผัสถึงพลังของทีมแสง และอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของคุณ สิ่งนี้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในการรับรู้และความรู้สึกที่ยอมแพ้ต่อการเปลี่ยนแปลง ความท้าทายใหญ่ประการหนึ่งของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ คือต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ แต่ไม่แน่ใจว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง บางสิ่งอาจนำไปสู่ความรู้สึกสงสัยและสับสน แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยอมรับว่าการเสด็จสู่สวรรค์ของคุณต้องใช้เวลาการตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตัวเอง จนถึงขณะนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการเดินทางสู่สวรรค์ ในปัจจุบันมีความคืบหน้า ความเคลื่อนไหว และการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นพร้อมกันมากมาย เนื่องจากไทม์ไลน์ที่เร็วขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่ความรู้สึกเครียดชั่วคราว และความจำเป็นในการทำงานหลายอย่างพร้อมกันหลายมิติมากขึ้น การขึ้นลงได้ตระหนักถึงสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้อีกต่อไป ในสภาพแวดล้อมของพวกเขา หลายคนปล่อยวางความสั่นสะเทือนที่เป็นอันตราย เปลี่ยนแนวทาง ทางเลือก และการตัดสินใจ เตรียมเข้าถึงสิ่งที่ซื่อสัตย์ในตัวเอง และในพื้นที่หัวใจ บนเส้นทางเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็นเรื่องปกติในช่วงเวลาต่างๆที่จะรู้สึกอ่อนไหวหรือสับสนในระหว่างช่วงของการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่รุนแรงของดาวเคราะห์ จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวและได้รับการปกป้องเสมอ กระบวนการอัปเกรดอาจเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่เราใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดของขั้นตอนขึ้นสู่สวรรค์แล้ว มีจุดประสงค์ที่สูงกว่าบนโลกใบนี้ โดยแสวงหาความจริงและเปลี่ยนความมืดให้เป็นแสงสว่าง พวกเขานำทางผู้อื่นในการเดินทางสู่สวรรค์ และเป็นตัวอย่างของการรักตัวเองและการเยียวยา พวกเขาเป็นบุคคลที่เป็นอิสระ ไม่พบในโปรแกรมกระแสหลักและได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้นำแสงสว่างที่ทรงคุณค่าและบุกเบิกโลกใหม่ การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกำลังเกิดขึ้นบนโลก ผู้คนจากน้อยไปหาจำนวนมากกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก การเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์นี้กำลังใกล้เข้ามา โดยมีการเตรียมการที่จะสร้างโมเมนตัมที่นำไปสู่สิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ พลังงานของปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นพลังงานที่แตกต่างและแยกจากปีก่อน และคาดว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานในปี สองพันยี่สิบห้า จะแตกต่างไปจากครั้งนี้และปีก่อนๆอย่างมาก ด้วยความรักและการอุทิศตนรับใช้การเสด็จสู่สวรรค์ เรารักคุณเสมอ